ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สาวถ่ายคลิป แกล้ งพนักงาน กลายเป็นคลิปที่ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลเลยละครับ หลังมีสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์คลิป ขณะไปรับประทานอาหารในร้านแห่งหนึ่ง เพราะเจ้าตัวได้ถ่ายคลิป และอ้างว่าดึงตะเกียบออกจากกันไม่เป็น จนทำให้หักครึ่ง ซึ่งหลังจากที่หักแล้วตะเกียบก็สั้นลง เจ้าตัวจึงได้เรียกพนักงานมาถามว่าพี่คะทำไมตะเกียบสั้นจังเลยอะซึ่งพนักงานก็เดินไปหยิบตะเกียบคู่ใหม่มาให้ แต่สาวรายนี้ยังถามต่ออีกว่ามันต้องใช้ยังไงคะ พนักงานจึงเริ่มเอะใจและถามว่ามันสั้นอย่างนี้มาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ สาวรายนั้นจึงทำท่าหักตะเกียบให้ดูอีกครั้ง พนักงานจึงต้องห้าม และบอกว่าหักแบบนี้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตในโลกออนไลน์ ออกมาวิจารณ์สนั่นเลยว่า มันดูไม่น่ารักหรืออะไร แต่ดูว่าโง่มากกว่า เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปอ่านกันเลยดีกว่าครับรำคาญคอนเทนต์แกล้งพนักงานใน TikTok เหมือนกลายเป็นเทรนด์ไปแล้ว ดูโง่มาก จากใจวันหนึ่งต้องบริการคนเป็นร้อยๆเหนื่อยมาก ทั้งพูดทั้งเดินทั้งวันทำงานแข่งกับเวลา เจอลูกค้าบางคนวีนใส่ ก็อยากเรียกให้บริการทำอะไรก็บอกว่าขอจริงๆ ไม่แกล้งก็พอทำคอนเทนต์อยากให้นึกถึงเขาต้องเดินไปถือจาน ย้อนกลับไปมากี่รอบ คืองานบริการมันเหนื่อยอยู่แล้ว ต้องทำให้ลูกค้าพอใจ มาเจอลูกค้าแบบนี้ ถ้าเป็นเจ้าของร้านเชิญออก บวกคิดค่าเสียหายอุปกรณ์ โดยเจตนา มันดูไม่ดีเลย ดูโง่และง่าวมากมาย เรามองว่าดูไม่น่ารักและโง่ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์สนั่นเลยเลยครับ หลายคนบอกว่ามันไม่ตลก เพราะว่าตะเกียบมันไม่ได้หักยากขนาดนั้น แค่ดึงออกจากกัน แล้วก็แยกออกจากสองข้างก็ออกแล้ว ในขณะที่หลายคนบอกว่า คนทำงานบริการปกติก็เหนื่อยมากอยู่แล้ว ไหนจะดูแลลูกค้า ไหนจะคอยยกของอีก ยังมาเจอลูกค้าแกล้งแบบนี้เพื่อถ่ายคอนเทนต์แบบนี้อีก เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าหาทำนะครับ เพราะพนักงานเขาเหนื่อยอยู่แล้วสำหรับกรณีที่ไม่รู้จริงๆ ก็ควรถามก่อน ไม่ใช่หักตะเกียบเขาแบบนั้น เพราะของทุกอย่างก็มีมูลค่าความเสียหายอยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ